สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Sport Rrider 3.0 4 Wheel Drive คันนี้เป็นปี 2000 นะครับ เครื่องดีเซล 3,000 ซีซีเดิมๆครับ เกียร์ธรรมดา เกียร์ 4 Wheel Drive ใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ ระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ภายนอกเก็บสีมารอบคัน สีสวยเงาเงา ภายในสวย ภาษีปี 66 ครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ รถอยู่หนองจอกคูซ้ายกรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว